หลายคนนะคะ กังวลมากเลยการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่ดีๆก็จะเป็นขึ้นมาได้ อันนี้เป็นภาวะของโรคหลอดเลือดสมอง วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่อย่าลืม กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะลงให้ทุกวัน เรามาฟังกันเลย ห้าสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลย ภาวะสมองขาดเลือดที่มีเนื้อสมองตาย มักเกิดจากการขาดเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยง โดยทั่วไป เกิดจากการอุดตันของหลอดเลือดแดงในสมองหรือหลอดเลือดแดงคาโรติด ซึ่งทำไมหรือ เป็นหลอดเลือดแดงบริเวณคอที่นำเลือดไปเลี้ยงสมอง ภาวะสมองขาดเลือด บอกเลย มักเกิดจากหลอดเลือดสมองตีบ ischemic stroke หรือภาวะหลอดเลือดสมองแตก hemorrhagic stroke ซึ่งเกิดจากการที่ผนังหลอดเลือดแตก ทำให้มีเลือดคั่งในสมอง ประมาณหนึ่งในสามของผู้ป่วย จะเกิดอาการภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวนำมาก่อน ลักษณะดังกล่าวเป็นเวลาสั้นๆ เกิดขึ้นเมื่อเลือดและออกซิเจนไหลเวียนลดลงชั่วคราว ภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราว มีอาการเกิดขึ้นตั้งแต่ สองถึงสาม นาทีถึงเป็นชั่วโมง เป็นสัญญาณเตือนบอกถึงความเสี่ยงในการเกิดภาวะสมองขาดเลือดเพิ่มขึ้นในอนาคต แล้วคราวนี้ปัจจัยอะไรล่ะพี่ปาที่จะทำให้เกิดภาวะโรคสมองขาดเลือด พี่ปลามีคำตอบมาฟังเลย สำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองมีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง โรคความดันโลหิตสูง เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เรียกว่าสำคัญที่สุด สอง ระดับไขมันในเลือดสูงทำให้หลอดเลือดแข็งตัว มีการตีบแคบลงที่สุดทำให้เกิดการอุดตันได้ สาม โรคเบาหวาน ภาวะที่น้ำตาลในเลือดในช่วงที่งดอาหารสูงมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จะมีความเสี่ยงต่อหลอดเลือดตีบมาก สี่ โรคหัวใจ เช่นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคเกี่ยวกับลิ้นหัวใจ ห้า การสูบบุหรี่และดื่มสุรา หก ขาดการออกกำลังกายจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองอุดตัน เจ็ด ความอ้วน ผู้ที่มีน้ำหนักโตมากมีโอกาสเป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูง หรืออาจเป็นได้ทั้งสองโรค แปด อายุ โรคหลอดเลือดสมองมักพบในคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี แต่คนที่อายุน้อยกว่านี้ก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ เก้า ประวัติของคนในครอบครัว ถ้าบุคคลในครอบครัวของเรามีโรคหลอดเลือดสมองมาก่อน ก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองได้มากขึ้น สิบ ความเครียด ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้เราคอยเช็คตรวจเช็คสุขภาพและที่สำคัญคอยสังเกตอาการผิดปกติของโรคหลอดเลือดสมอง เรามาดูกันเลย ห้า สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองคืออะไร แต่ก่อนอื่น อย่าลืม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดถูกใจช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆมาฟังกันต่อ ห้า สัญญาณอันตราย โรคอัมพาตมักจะมีอาการเตือนก่อนที่จะเกิดโรค เราต้องรู้เลยว่าหากมีอาการอันใดอันหนึ่งแล้ว แม้ว่าขณะนี้จะสบายดี ก็ต้องปรึกษาแพทย์ อาการที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันเป็นสัญญาณเตือน ถึงความเสียหายชั่วคราวที่เกิดขึ้นกับการไหลเวียนของเลือดไปสู่สมอง หนึ่ง ตาพร่ามัวมองเห็นภาพซ้อน สอง อาการชาครึ่งซีก หน้าชาปากเบี้ยวแขนขาอ่อนแรง สาม พูดลำบากฟังเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดคนใกล้ตัวเรามีอาการที่พูดลำบากทำเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ รีบสังเกตเลยว่านั่นคืออาการของโรคหลอดเลือดสมอง สี่ เวียนศีรษะบ้านหมุนเดินเซ ห้า ปวดศีรษะอย่างรุนแรง หากมีอาการดังกล่าวข้างต้นควรนำส่งโรงพยาบาล ตรวจวินิจฉัยภายใน สาม ชั่วโมง ความรุนแรงของโรคมีอาการแตกต่างกันแยกได้เป็น สาม ระดับ หนึ่ง อาการเตือน คือกลุ่มของผู้ที่มีโรคหลอดเลือดสมองแตก หรือตีบตัน เป็นหลอดเลือดขนาดเล็กพี่ปลาบอกเลย ยังไม่เกิดการตายของเนื้อสมองในบริเวณนั้น สมองขาดเลือดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทำให้เกิดอาการซึ่งอาจจะเป็นนาทีหรือชั่วโมง แต่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลักษณะอาการประกอบด้วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีก ใบหน้าจะเห็นมุมปากตก อมน้ำไว้ในปากไม่ได้ อาจคิดอะไรไม่ออกพูดไม่ชัดเป็นต้น หลังจากนั้นอาการของผู้ป่วยจะหายสนิทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง อาการปานกลางอัมพฤกษ์ ในกลุ่มนี้มีเนื้อสมองถูกทำลายไปแล้วบางส่วนแต่ไม่ทั้งหมด ภายหลังการรักษาแล้วอาการอาจจะดีขึ้นภายใน หกถึงสิบสอง เดือน แต่อาจจะกลับมาไม่เป็นปกติ สาม อาการรุนแรงหรืออัมพาตกลุ่มนี้เซลล์สมองถูกทำลายโดยถาวร จะเกิดอาการอ่อนแรงของแขนและขา ขยับแขนหรือขาเองไม่ได้ สูญเสียการทรงตัวพูดไม่ได้ หรือเปล่งเสียงมาจากลำคอไม่ได้ กล้ามเนื้อหน้าทำงานไม่เท่ากัน ซึ่งอาการอาจจะไม่ดีขึ้นเลย ทำให้เกิดภาวะทุพพลภาพอย่างถาวร แล้วจะทำอย่างไร การรักษาโรคเกี่ยวกับสมองมันมีความสำคัญ เราต้องรู้ มาฟังกันเลย การรักษาโรคสมองตีบตัน โดยภาวะโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน สิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญช่วยเกิดความสำเร็จในการรักษาโรคคือการทำให้เซลล์ของสมองยังอยู่รอดให้ได้นานที่สุด พี่ปลาบอกเลย ถ้าเราสามารถทำให้เลือดไหลเวียนได้ทันเวลาและในระดับที่เพียงพอ ก็สามารถทำให้เนื้อสมองบริเวณนั้นฟื้นตัวได้เร็ว ส่งผู้ป่วยให้กลับมาได้เป็นปกติ ซึ่งการรักษานี้เน้นและเน้นเลยว่าต้องทำภายใน สาม ชั่วโมง เพื่อให้ยาละลายลิ่มเลือด การให้ยานี้ผู้ป่วยควรอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเท่านั้น พี่ปลาบอกเลยว่าหลังจากให้ยาแล้วผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน ควรอยู่ในโรงพยาบาล สองถึงสาม วันเพื่อดูอาการต่อไป หากเกิน สาม ชั่วโมงแล้วผู้ป่วยควรได้รับการรักษาในหอผู้ป่วย โรคหลอดเลือดสมองเพื่ออะไรเหรอคะ ทำการรักษาด้วยวิธีการที่เหมาะสมต่อผู้ป่วยมากที่สุดได้แก่ รักษาโดยการให้ยาบางประเภท เพื่อให้เซลล์สมองเสียน้อยที่สุด โดยระยะแรกๆควรจะดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบตันอย่างใกล้ชิด เพื่อสังเกตอาการแทรกซ้อน บำบัดรักษาโรคอื่นๆของผู้ป่วยเช่น โรคเบาหวาน ความดันสูง โรคไต ปอดบวม กลืนลำบาก เป็นต้น หรือในกรณีที่เราใช้กายภาพบำบัด ในกรณีที่เราต้องใช้กายภาพบำบัดในรายที่เป็นอัมพาต ไม่ว่าจะเป็นการฝึกยืน เดิน การฝึกกลืน ในรายที่ซึมเศร้า เป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพาต มักจะให้การรักษาโดยใช้จิตบำบัดร่วมด้วย ผู้ป่วยควรได้รับการฟื้นฟูมากที่สุด เคยมีเคสตัวอย่างที่บอกเลยพอเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแรกๆบางครั้งมีอาการชาหรือผิดปกติ บางครั้งญาติไม่รู้ไม่ได้ส่งไปตรวจไปรักษา พี่ปราเน้นและย้ำเลย ถ้าใครมีอาการผิดปกติเช่น ตื่นมาเดินเซครั้งหนึ่งหรือรู้สึกชาหน้าใบหน้า รีบไปโรงพยาบาลนั่นคือ เราอาจจะมีอาการโรคหลอดเลือดสมอง แล้วการป้องกันจะทำอย่างไรมาฟังกันเลย การป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง หนึ่ง ตรวจวัดความดันโลหิตอย่างน้อยปีละสองครั้ง ถ้ามีความดันโลหิตสูงต้องควบคุมให้อยู่ในระดับปกติ สอง งดสูบบุหรี่ เพราะบุหรี่มีผลต่อการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด การแข็งตัวของเลือด หลอดเลือดแข็งและตีบง่ายขึ้น สาม ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ สี่ ออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เหมาะสมกับสภาพร่างกาย เพศและวัย อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน วันละ สามสิบ นาที ห้า เราต้องงดอาหารเค็ม อาหารที่มีไขมันหรือคอเลสเตอรอลสูง หก งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เจ็ด ทำจิตใจให้แจ่มใส หลีกเลี่ยงความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ แปด ควรตรวจสุขภาพร่างกายจากแพทย์เป็นประจำทุกปี ถ้ามีภาวะโรคหัวใจ ภาวะไขมันในเลือดสูง ก็ต้องรีบรักษา ถึงตอนนี้แล้ว ทุกคนคงเข้าใจในเรื่อง ห้า สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมอง เพราะฉะนั้นเราดูแลสุขภาพ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพจ Healthy Fish by พี่ปลา แล้วเราจะได้รับข้อมูลดีๆกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ